แต่วันนี้ลุควันนี้ จะว่า soft ก็ soft จะว่าแต่เป็น soft ที่มันไม่ soft อ่ะ
soft ที่แบบกึ่งกร้านโลก
เออ นะ
<laughs> นิดนึง
ก็คือลุคเลดี้กาก้านั่นเอง
ใช่ ดูแบบโชคโชนชีวิต
ลุคนี้มัน มีความยากง่ายยังไงบ้างอ่ะ
ยากง่ายค่ะ ตรงที่ว่าน้องเขาเป็นเอเชียทำใหม่ค่ะ สร้างอย่างว่าใหม่
เออ
แต่ก็เท่าที่ได้นะคะ อย่าคาดหวังกับเจ้เยอะ เพราะเจ้ก็แบบกดดัน
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น Elise Natural Essence Makeup Base เอส พี เอฟ สิบห้า นะคะ
ใช่ เพราะอย่างที่บอกก็คืออ่าเราจะต้องสร้างทุกอย่างใหม่ ก็คือ
อืม
เบสนี่ก็จะช่วยปรับสภาพผิวให้มันขาวขึ้นมานิดนึง ทีนี้เราไปทำโครงฝ่อกันดีกว่าค่ะดีกว่าค่ะ โครงฝ่อนะคะ
สั่นให้เป็นยุโรปหน่อย
ใช่แล้วค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าทำแล้วมันจะเป็นเส้นๆเนี่ย เพราะว่า หนูก็อาจจะต้องใช้อะไรที่มันใหญ่ๆ
blend อีกทีใช่ไหมคะ
blend อีกทีนึงให้มันฟุ้งๆนิดนึง เติมหน่อย bronzer ตัวเดิมเลย สร้างหมูก สร้างหมูก
อืม
แล้วก็ของน้อง <coughs> น้องมุกเนี่ย จมูกจะมีความเป็นชมพู่ห้อยลงมานิดนึง
โลนเลี่ยนยังไงก็ต้องมีแบลแบลหน่อยเนาะอ่ะ
ต้องมี สีชมนิดนึง จากนั้นเราก็ จะใช้
อ่ะอันนี้นะคะก็จะเป็น Elise Butterfly Shimmer Powder นะคะ
ค่ะ เปลือกตาอ่อนค่ะ
อ๋อ
จิ้มปลายผสมผสมให้มันเบาๆเนื้อ
เหมือนมีสีเอ่อออก ขาวๆอ่อนๆกับ
อ่าเนื้อเนื้อ
เนื้ออ่อนเนื้อเข้มอืม
เนื้อเนื้ออ่อนชมพูแชมเปญเบาๆ
อ๋อลงตา
ปัดไปทั่วตาเลยโดยที่ไม่ต้องคิด เพราะว่าเราจะทำ รอยพับใหม่ให้น้องเขา
อ๋อ
ชิมิขาเราก็ต้องทำให้มัน
สันตาใหม่เลย
ย่าเราก็ต้องทำให้มันแบนก่อนหลังจากนั้นก็จะเป็นสิ่งนี้ค่ะ
อืม Natural Essence Eyeshadow นะคะ พาเลตสีชมพูชมพูกะปิน้ำตาล อันนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกันเนาะ
ใช่ เพราะมันไอ้น้ำตาลอันนี้ไม่มีประโยชน์มาก
ชอบสีกลาง
ใช่ แต่เราเราก็ใช้น้ำตาลเข้มเลยค่ะ ที่อยู่ทางด้าน
อ๋อ
ขวาสุด เอ้ยซ้ายสุดขอโทษ
ก็คือเบอร์เข้มสุดอันนี้
ใช่
อู้ เขียนรอยพับใหม่
แล้วเราก็เอาแปรงลักษณะที่ค่อนข้างแบนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เนาะแต่รู้สึกว่าจะมีมาให้ด้วยนี่ อ่ะเขามีมาให้ก็ใช้ที่เขาให้มานั่นแหละ
มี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 
เขียนมันเส้นไปเลย
อ๋อก็คือตามรูปตาเราแต่แบบขึ้นขึ้นไปอีกหน่อย
ใช่ขึ้นไปอีกค่ะ ก็คือเทคนิคก็คือลืมตา
แล้วเขียนนะ
ลืมตาแต่งไม่ต้องหลับ แล้วก็เขียนเลยขึ้นมาจากรอยพับที่ตาเราเห็นเวลาลืมนะคะ
เขียนแล้วก็ค้างเลย
ค้างเลย
จะได้เป็นสร้างรอยพับใหม่
ใช่ค่ะ
เหมือนพวกยุคหกสิบยุคอะไรที่แบบ
ถูกทวิกกี้มี
โอ
อื้ มเพชราชาววะ ต่อไป
อันต่อไปเลยดีคะ
เอ่อ liner นิดนึงค่ะ liner ข้างในนิดเดียว
งานขอบตาก็ต้องมานี่ Elise Super Smudge Proof Eyeliner สีดำ
ใช่ค่ะ ล่างบนเลยแต่ว่าข้างล่างก็คือใต้ขนตาล่าง
อ๋อ
ไหลๆเบาๆไม่ต้องเป็นเส้นหนักแน่นนะฮะให้มันเหมือนว่าเรามีขนตามากขึ้น เป็นการหลอกหลอกเป็นการหลอกหลอก
ถมช่องนิดหน่อย
ทำหลอกๆอ่า แต่น้องมุกนี่เขาลดนะเพราะขนตานาง
จริงขนตานางเยอะมากอ่ะ
ขนตานางมาครบ
งานนูต้องมา
อืม อืมงานนัวต้องเม
กากา
แล้วเราก็จะใช้สีนี้ค่ะพี่ชมอยเป็นแบบเข้มขึ้นมาอีก
นูดต่อ
step หนึ่งก็คือทำขอบให้มันชัดขึ้นแต่ไม่ไม่ blend นะเหมือนตอนเราทำตาค่ะไม่ blend ไม่เกลี่ย
คือกาก้าเนี่ย ต่อให้ลุคเนี้ยจริงๆก็ถือว่าเป็นดูเป็นลุคนูดของเขาเนาะแต่มันก็เป็นนูดแบบคิดมาแล้วอะว่ามันมีงานดีไซน์อยู่
อืมใช่ ใช่คิดมาแล้ว ผ่านการวิจัย research โดยสถาบันวิจัย
ไม่ใช่นูดธรรมดาแบบคนทั่วไปไม่งั้นจะไม่ได้ฉายาคุณแม่
ใช่ ถูก
ต้องมีความ
อืม
นำ
ต้องต้องนำต้องล้ำ
ชาวโลกไปอีกนิดและแล้วค่ะ อยู่ๆในสตูดิโอของเราก็มีเลดี้กาก้ามานั่งอยู่ข้างๆขอต้อนรับเลดี้กาก้าค่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
Leather studded kiss in the sand. I want your love. Love, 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 I want your love.